Today activity.
บทที่ 1 เทคโนโลยีรอบตัว ตัวชี้วัด มาตรฐานว 4.1 อธิบายแนวคิดหลักของเทคโนโลยีในชีวิตประจำวัน และวิเคราะห์สาเหตุหรือปัจจัยที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของเทคโนโลยีได้ 2. นักเรียนสามารถอธิบายประโยชน์ของเทคโนโลยีได้ สวัสดีครับน้องๆ พี่ชื่อพี่สกายนะครับ พี่เป็นหุ่นยนต์นะครับ วันนี้พี่มีคำถามจะมาถาม น้องๆรู้หรือไม่ว่าเทคโนโลยีคืออะไร แล้วน้องๆรู้หรือไม่ว่าเทคโนโลยีเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราอย่างไร งั้นวันนี้พี่สกายจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีรอบตัว ถ้าน้องๆอยากรู้ น้องๆลองพูดคำว่า เทคโนโลยี ไหนลองพูดพร้อมกันสิครับ เก่งมากครับ งั้นเราตามไปดูกันเลย ในชีวิตประจำวันของเรามีกิจกรรมที่เราต้องทำหลายอย่าง เช่น ตื่นนอน อาบน้ำ ล้างหน้า แปรงฟัน รับประทานอาหารในแต่ละวัน การนั่งรถไปโรงเรียนหรือทำงาน พิมพ์เอกสารต่างๆ ไม่ว่าในหน่วยงานหรือส่วนตัว การเล่นเกมโดยใช้โทรศัพท์มือถือ การดูทีวี ทำงานโดยใช้คอมพิวเตอร์ หรือการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ จะเห็นได้ว่าในแต่ละวันชีวิตของเราจะเกี่ยวข้องกับสิ่งของเครื่องใช้ หรือผลิตภัณฑ์ต่างๆ ทั้งนาฬิกาปลุก ยาสีฟัน แปรงสีฟัน ช้อนและส้อม รถยนต์ คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ รวมไปถึงโทรทัศน์ สิ่งของเครื่องใช้เหล่านี้มนุษย์สร้างขึ้นและคิดค้นขึ้น เพื่อแก้ปัญหาสนองความต้องการหรือเพิ่มความสามารถการทำงานของมนุษย์นั่นเอง และเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นพร้อมกับมนุษย์ตั้งแต่ยุคโบราณ เพื่อการดำรงชีวิตและความอยู่รอด เช่น ยุคหิน ใช้ขวานหินที่ทำด้วยหินเข้าด้ามด้วยไม้ ใช้แก้ปัญหาในการตัด ฟัน แล่เนื้อสัตว์ หรือตัดกระดูก ยุคสำริดใช้หอกและขวานสำริดทำจากโลหะผสมระหว่างทองแดงกับดีบุก ใช้เป็นอาวุธป้องกันตัวและใช้ในการล่าสัตว์ในสมัยก่อน ยุคเหล็กใช้เครื่องมือทำเกษตร โดยการตีเหล็กในขณะที่ยังร้อนอยู่ให้เป็นรูปทรงที่ต้องการ เพื่อเพิ่มความสะดวกทุ่นแรงในงานเกษตร และยุคปัจจุบันใช้จอบขุดในการขุดดินได้ทุกประเภท โดยเฉพาะดินที่มีความแข็งมาก พี่สกายคะ แล้วเทคโนโลยีมีความเกี่ยวข้องในเรื่องใดอีกบ้างคะ เทคโนโลยียังมีความเกี่ยวข้องในเรื่องของงานอาชีพ ซึ่งในแต่ละอาชีพก็จะใช้เทคโนโลยีที่แตกต่างกัน เช่น เกษตรกรใช้คันไถ จอบ เสียม เพื่อช่วยในการทำงาน คนขับรถโดยสารประจำทางจะควบคุมรถโดยใช้เกียร์ พวงมาลัยรถ คันเร่ง และเบรก ส่วนคนทำงานในสำนักงานจะใช้โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ เครื่องถ่ายเอกสาร คนทำงานในอุตสาหกรรมใช้เครื่องจักรและระบบอัตโนมัติ ช่วยผลิตสินค้าให้ได้จำนวนมาก แพทย์ใช้ AI ในการวินิจฉัยโรค ใช้หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด ทำให้การผ่าตัดแม่นยำขึ้น และตรวจวินิจฉัยโรคได้เร็วขึ้น นักออกแบบกราฟิกใช้โปรแกรมช่วยออกแบบ สร้างสรรค์ภาพ และสื่อโฆษณา ใช้ AI ในการสร้างไอเดียงานออกแบบ คุณครูใช้แว่น VR เพื่อการเรียนรู้ สร้างสื่อการสอนแบบ interactive และการสอนออนไลน์ พนักงานร้านอาหารให้ระบบคิดเงินอัตโนมัติ ใช้หุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารเพื่อลดภาระ ช่างไฟฟ้าใช้โดรนตรวจสอบสายไฟ ใช้อุปกรณ์วิเคราะห์วงจรไฟฟ้า ติดตั้งระบบบ้านอัจฉริยะ พนักงานทำความสะอาด ใช้หุ่นยนต์ช่วยดูดฝุ่นอัตโนมัติ ทำความสะอาดผิวด้วยนาโนเทคโนโลยี ขจัดสิ่งสกปรกด้วยเครื่องแรงดันสูง พนักงานไปรษณีย์ใช้ระบบติดตามพัสดุแบบเรียลไทม์ ใช้รถพลังงานสะอาดเพื่อลดมลพิษ ติดตั้งตู้ล็อกเกอร์ให้ลูกค้ารับพัสดุ นักบัญชีใช้โปรแกรมออนไลน์บันทึกและวิเคราะห์บัญชีแบบอัตโนมัติ ใช้ AI ตรวจจับความผิดพลาดทางบัญชี นักข่าวใช้ AI วิเคราะห์ข้อมูลข่าว และใช้กล้องถ่ายรูปถ่ายทอดสดข่าวแบบเรียลไทม์ แม่ค้าออนไลน์ใช้โซเชียลมีเดีย เช่น Facebook TikTok Shopee ในการขายสินค้าออนไลน์และระบบไลฟ์สด พนักงานธนาคารใช้ระบบธุรกรรมออนไลน์ จัดการเงินฝากและถอนเงิน ใช้ระบบป้องกันการฉ้อโกง และอีกมากมายที่เราสามารถพบเห็นได้ในชีวิตประจำวัน และอาจจะเกิดเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นในอนาคต เห็นไหมครับน้องฮันนี่ เทคโนโลยีล้วนอยู่รอบตัวเราทั้งนั้นเลย แล้วน้องฮันนี่เคยสงสัยไหมครับว่า สิ่งที่อยู่รอบตัวเรานั้น สิ่งไหนเป็นเทคโนโลยี และสิ่งไหนไม่ใช่เทคโนโลยี วันนี้เดี๋ยวเราจะมาไขข้อสงสัยกันนะครับ คลิปหนีบกระดาษเป็นเทคโนโลยีหรือไม่ คำตอบก็คือเป็นเทคโนโลยี
ที่เป็นเทคโนโลยีเพราะมนุษย์สร้างขึ้นโดยผ่านกระบวนการต่างๆ เพื่อใช้ในการแก้ปัญหาของการจัดการกระจายของกระดาษใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ เก่งมากๆเลย บันไดไม้เป็นเทคโนโลยีหรือไม่ คำตอบก็คือเป็นเทคโนโลยี
ทำไมถึงเป็นเทคโนโลยีหรอคะ
ที่เป็นเทคโนโลยีเพราะว่า มนุษย์ได้นำไม้จากธรรมชาติมาสร้างโดยผ่านกระบวนการต่างๆ จนเป็นบันไดไม้ ใช้ในการแก้ปัญหาโดยการปีนขึ้นไปที่สูงครับ แสงจากดวงอาทิตย์เป็นเทคโนโลยีหรือไม่
ไม่เป็นเทคโนโลยีค่ะ เพราะแสงจากดวงอาทิตย์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
เรือเป็นเทคโนโลยีหรือไม่
เป็นเทคโนโลยีค่ะ เพราะมนุษย์นำไม้จากธรรมชาติมาสร้างโดยผ่านกระบวนการต่างๆ ใช้แก้ปัญหาการคมนาคมทางน้ำหรือการสัญจรทางน้ำของคนสมัยโบราณค่ะ
ต้นไม้เป็นเทคโนโลยีหรือไม่
ไม่เป็นเทคโนโลยีค่ะ เพราะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
เก่งมากครับ เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากตอบคำถามดูแล้ว พี่สกายก็หวังว่าน้องๆจะสามารถแยกสิ่งที่อยู่รอบตัวเราได้นะครับ ว่าสิ่งไหนเป็นเทคโนโลยี และสิ่งไหนไม่เป็นเทคโนโลยีครับ
ความหมายของเทคโนโลยีคือ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือพัฒนาขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นได้ทั้งชิ้นหรือวิธีการใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับน้องฮันนี่ จากความจำเป็นของมนุษย์ในยุคแรกทำให้เกิดเทคโนโลยี เมื่อเวลาผ่านไปเทคโนโลยีได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต จนกระทั่งปัจจุบัน เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในการอำนวยความสะดวก และสนองความต้องการของมนุษย์มากขึ้น น้องฮันนี่ช่วยพี่สรุปหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ จากที่พี่สกายกล่าวมาข้างต้น นั่นก็คือประโยชน์ของเทคโนโลยีนั่นเอง ที่ช่วยในการแก้ปัญหา หรือสนองความต้องการของมนุษย์ และช่วยเพิ่มความสามารถในการทำงานของมนุษย์ และช่วยให้มนุษย์ทำงานได้เร็วขึ้น และมีค่าใช้จ่ายที่ถูกลงด้วยค่ะ
เก่งมากครับ น้องฮันนี่ สำหรับวันนี้เราพักกันไว้แค่นี้ก่อนนะครับ และพรุ่งนี้พี่สกายจะนำความรู้อื่นมาฝากน้องๆอีกนะครับ สิ่งที่ได้เรียนรู้ เทคโนโลยีเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือพัฒนาขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นได้ทั้งชิ้นงานหรือวิธีการเพื่อใช้แก้ปัญหา สนองความต้องการหรือเพิ่มความสามารถในการทำงานของมนุษย์